สวัสดีค่ะพบกับดิฉันเด็กหญิงพัฒนันเพชรเอี่ยม
สวัสดีครับ และกระผมเด็กชายสุวิทย์อยู่เจริญ
กับรายการ AU Channel รายการที่เกาะติดสถานการณ์ความเคลื่อนไหว เหตุการณ์ต่างๆ รอบรั้วชาวอนุบาลอุตรดิตถ์และข่าวสารน่าติดตามในปัจจุบัน รวมถึงสาระน่ารู้ต่างๆ เป็นประจำทุกสัปดาห์ทาง YouTube ช่อง AU Channel
สำหรับช่วงแรก AU Update News ความเคลื่อนไหวรอบรั้วอนุบาลอุตรดิตถ์ในช่วงสัปดาห์นี้เมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมา โรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์ได้จัดโครงการพัฒนาความเข้มแข็ง ระบบดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียนในสถานศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาครับ
ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กำหนดแนวทางขับเคลื่อนการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โดยให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาที่มีสถานศึกษาในสังกัดที่ตั้งอยู่ในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติด จำนวน สองร้อยแปดสิบเก้า ตำบล สองร้อยหก อำเภอ สี่สิบเจ็ด จังหวัด ส่งโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดที่มีความสอดคล้องกับข้อมูลพื้นที่ระบาด เพื่อให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พิจารณาขอรับการจัดสรรงบประมาณ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้พิจารณาจัดสรรงบประมาณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง โครงการพัฒนาความเข้มแข็ง ระบบดูแล ช่วยเหลือ และคุ้มครองเด็กนักเรียนในสถานศึกษา
กิจกรรมโครงการพัฒนาความเข้มแข็ง ระบบดูแลช่วยเหลือ และคุ้มครองนักเรียนในสถานศึกษา สำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาในครั้งนี้ จะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามกับคุณเสริมศักดิ์สุดหลวงได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง AU Channel วันนี้เราอยู่ในช่วง AU Update News ครับ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาชมกิจกรรม พัฒนาความเข้มแข็งระบบดูแลความระบบดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียนในสถานศึกษาครับ กิจกรรมนี้มีผู้มีผู้เข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ คนครับ พวกเรามีวิทยากรที่มีความรู้ทางด้านนี้มาให้ความรู้แก่นักเรียนครับ ทั้งยังมีกิจกรรมนันทนาการเพื่อให้นักเรียนสนุกกับกิจกรรมนี้ครับ กิจกรรมนี้จัดขึ้นในวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีเป็นต้นไปครับ เดี๋ยวขอเชิญทุกคนชมกิจกรรมด้านในได้เลยครับ
ก็รอบหนึ่งกงสองสามัคคีร่วมใจ รวย เอ้าเจ้าหน้าที่เช็คกระรอกกับกงเช็คใครใครไม่ได้นำมาหน้าเวที
นะครับประเภทที่หนึ่งเป็นประเภทที่ จะว่าหาง่ายก็หาง่ายนะครับแต่เป็นสารเคมีที่มีการสังเคราะห์ขึ้น นะครับมีอะไรบ้างหนึ่งเฮโรอีน อันนี้ผลิตมาจากอะไรทราบไหมครับ ผลิตมาจากพืชชนิดหนึ่ง ฝิ่นครับ วิธีการคือการฉีด ผสมน้ำลักษณะคล้ายผงแป้งนี่แหละผสมน้ำใส่เข็ม เอาสายรัดรัดบนต้นแขนให้เส้นเลือดปูดแล้วก็ฉีดเข้าไปเวลาฉีดไม่ใช่ฉีดเข้าไปเลยนะครับฉีดแลกเลือดแลกสารแลกเลือดแลกสารฉีดเข้าดูดออกฉีดเข้าดูดออกฉีดเข้าดูดออก
สาเหตุของการติดยาเสพติด หนึ่ง เชื่อเพื่อนในทางที่ไม่ดี
อ่า
สอง อยากรู้อยากลอง
อืม
สาม คิดว่าทำแล้วดูดี
ชัดเจน
สี่ ไม่เชื่อฟังพ่อแม่
อืม
ห้า ทำอะไรแล้วไม่คิด
เป็นยังไงบ้างคะโครงการ พัฒนา ระบบดูแล ช่วยเหลือและก็คุ้มครองนักเรียนในสถานศึกษา สำหรับครึ่งเช้าวันนี้ นะคะครูหวังว่านักเรียนหลังจากจบการอบรมแล้วจะมีภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันที่ดีในเรื่องที่เราได้รับความรู้ในเช้าวันนี้นะคะ ครูก็หวังว่านักเรียนจะไม่ประพฤติไปในทางที่ผิดหรือว่าประพฤติไปในทางที่ไม่ดี เหมือนกับที่นักเรียนแต่ละกลุ่มระดมความคิดร่วมกันว่าในเรื่องของยาเสพติด และในเรื่องของท้องไม่พร้อม นักเรียนรู้ว่าอะไรคือสาเหตุ และรู้วิธีการแก้ไขครูหวังว่านักเรียนจะนำไปใช้กับตัวเองให้ได้นะคะ
ขอบคุณโครงการดีๆจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งในช่วงที่สอง สาระน่ารู้กับ AU Channel ค่ะ
เอ๊ะ ทำไมช่วงที่สองนี้คุณพัฒนันถึงดูปากแดงๆเหงื่อไหลผิดปกติ คุณพัฒนันไม่สบายหรือเปล่าครับ คุณพัฒนันเอ่อจะดำเนินรายการต่อไหวไหมครับ
อ๋อไม่ใช่อะไรหรอกค่ะคุณสุริวิทย์วันนี้ดิฉันไปกินยำในโรงอาหารของโรงเรียนเรามาค่ะก่อนเข้ารายการค่ะ
ครับ เป็นความชื่นชอบหรืออาจจะเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยไปแล้วนะครับที่ชอบทานอาหารรสเผ็ดจัดนะครับ คนเก่าคนแก่ก็เคยบอกเราไว้แล้วว่า ถ้าเรากินข้าวมื้อไหนแล้วขาดน้ำพริกไป ก็ถือว่ากินข้าวไม่อิ่มท้อง และอาจจะไม่มีแรงทำงานได้ครับ คุณพัฒนันก็อย่าทานเผ็ดมากนะครับ มันอาจจะไม่ดีต่อร่างกายนะครับ งั้นเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมชาว AU Channel และคุณพัฒนันไปดูว่าความเผ็ดที่ว่านั้นมันมาจากไหนครับ
ค่ะ วันนี้ท่านผู้ชมชาว AU Channel จะได้พบกับคุณครูเกรียงไกรเอกตา ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ วันนี้ท่านผู้ชมชาว AU Channel จะได้สาระน่ารู้อะไรดีๆนั้นไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ครูมีสาระความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาฝากพวกเรานะครับ พวกเราอยากทราบไหมครับว่าทำไมเด็กสองคนนั้น ถึงมีลักษณะท่าทางแปลกๆ เหมือนกับทานของเผ็ดอะไรมา แต่เอ๊ะ พวกเรารู้ไหมครับว่าความเผ็ดเนี่ย มันมาจากไหนกัน นะครับ คนไทยได้ชื่อว่าเป็นชาติที่กินรสเผ็ดจัดนะครับ สังเกตจากหลายๆชนิดของอาหารเนี่ยจะมีพริกเป็นส่วนประกอบ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำ นะครับ ผัดกระเพราหรือแม้แต่อาหารที่เพิ่งเข้ามาในประเทศเราได้ไม่นานที่เรียกว่ามาล่านะครับ แต่พวกเราสงสัยไหมครับว่าความเผ็ดพวกนี้มาจากไหนกัน นะครับ จากการค้นคว้าของนักวิทยาศาสตร์ พบว่าสารที่ทำให้เรารู้สึกเผ็ดนั้นมีชื่อว่าแคปไซซิน เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้พริกเผ็ด บริเวณที่พบสารแคปไซซินภายในผลพริกนั้น ส่วนใหญ่จะอยู่ในบริเวณเยื่อแกนกลางสีขาว หรือที่เรียกว่ารกพริก โดยส่วนของเนื้อผลพริก เปลือกและเมล็ดพริกจะมีสารแคปไซซินอยู่น้อยมาก ซึ่งต่างจากความเข้าใจของคนทั่วไปที่มักคิดว่าเมล็ดคือส่วนของพริกที่เผ็ดที่สุด ปริมาณของสารแคปไซซินจะมีความแตกต่างกันออกไปตามชนิดและสายพันธุ์ของพริก หน่วยวัดความเผ็ดของพริกคือ Scoville Heat Unit โดยนำสารสกัดจากพริกต่างๆ มาเจือจางในสารละลายน้ำตาล จนผู้ชิมไม่รู้สึกเผ็ด สำหรับพริกที่ได้รับการบันทึกโดย Guinness Book ว่าเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก คือ Trinidad Scorpion Bush Taylor โดยวัดระดับความเผ็ดได้ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสามพันเจ็ดร้อย สกอร์วิล ซึ่งพริกชนิดนี้ถูกปลูกที่เมืองโมริเซส ห่างไปทางตอนเหนือของนครซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความรู้ที่ครูนำมาฝากพวกเราในวันนี้สำหรับ อี พี ต่อไปนั้นครูจะมีความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อะไรมาฝากพวกเราอีก ไว้คอยติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ครูต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
พบกับช่วงสุดท้ายของเรากันแล้วนะครับ ช่วงคนแห่งแรงบันดาลใจสำหรับวันนี้ทางรายการของเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับคนแห่งแรงบันดาลใจของโรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์ที่สามารถพาโรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์เข้ารับรางวัล การประกวดกล่าวคำอาราธนาและถวายทานในพุทธศาสนา และการประกวดสวดมนต์แปลอังกฤษครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอให้เพื่อนๆทั้งสองคนแนะนำตัวกับชาว AU Channel หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปาริชาติ ประสุวรรณ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกนกวรรณ แสงแก้ว กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
ค่ะ รางวัลที่ได้รับเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ และสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนเป็นรางวัลอะไรบ้างคะ
ค่ะ เป็นการประกวดการกล่าวคำอาราธนาในศาสนพิธีนะคะ เป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ ระดับภาคนะคะ จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะ อันนี้เป็นโล่ที่ได้รับมาค่ะ อันนี้เป็นตัวแทนประกวดการกล่าวคำอาราธนาและถวายทานค่ะ
ทำไมคุณปริชาติถึงสนใจกิจกรรมที่เกี่ยวกับศาสนาพิธีและคุณปริชาติมีวิธีการฝึกฝนอย่างไรครับ
ค่ะ เพราะเราเป็นพุทธศาสนิกชนนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่ศาสนาค่ะ และการกล่าวอาราธนาและถวายทานนะคะ เป็น กิจกรรม ในศาสนพิธีในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นการฝึกฝนก็ไม่ยากค่ะ เพียงแค่เราเอาใจใส่แล้วก็ฝึกซ้อมมากๆค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณกนกวรรณคะ ในการที่เราไปแข่งสวดมนต์แปลอังกฤษจำเป็นไหมคะที่เราต้องเก่งอังกฤษค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่าในการสวดมนต์แปลอังกฤษ เราสามารถศึกษาค้นคว้าได้ตนเองได้ค่ะ แค่ขยันหมั่นซ้อม และตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ เพื่อนๆทั้งสองคนได้ฝึกฝนตนเอง จนได้รับรางวัลและสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน จึงอยากให้ชาว AU Channel นำตัวอย่างดีๆของทั้งสองคนไปปฏิบัติค่ะ ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆทั้งสองคน และขอขอบคุณเพื่อนๆทั้งสองคนที่ให้เกียรติมาร่วมรายการของเราวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ประตูแห่งความสำเร็จไม่มีอัตโนมัติ อยากประสบผลสำเร็จต้องลงมือทำครับ พบกับพวกเราทาง YouTube ช่อง AU Channel ในทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ